อยู่หัวกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในลำดับนี้นะคะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงจูงจักรยานพระที่นั่งนะคะ พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ไปยังจุดเริ่มขบวน A นะคะ โดยจะทรงจักรยานไปยังจุดเริ่มขบวน A และจะได้ทรงกดปุ่มเปิดเส้นทางเริ่มขบวนจักรยานเฉลิมพระเกียรติด้วยค่ะ ระยะทางแรกนะคะ 7 กิโลเมตร จากพระลานพระราชวังดุสิต จนถึงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นจุดที่ประทับ จุดที่ 1 ค่ะ เราจะได้เห็น ประสบกนิกรนะคะ ต่างส่งเสียงทรงพระเจริญ เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทรงจักรยานผ่าน
บัดนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้ทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad และทรงจักรยานพระที่นั่งนำขบวน A ออกจากจุดเริ่มต้นบริเวณพระลานพระราชวังดุสิตแล้วนะคะขบวนจักรยานเริ่มต้นจากพระลานพระราชวังดุสิตจะเข้าสู่ถนนศรีอยุธยาแยกวัดเบญจมบพิตรแยกเสาวนีแยกศรีอยุธยาแยกพญาไทแยกมักกะสันเลี้ยวขวาเข้าถนนราชปรารภแยกนิคมมักกะสันแยกประตูน้ำถนนราชดำริแยกราชประสงค์จากนั้นจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพญาไท และเข้าสู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นจุดประทับพักจุดที่ 1 ค่ะ ในขบวน A นี้นะคะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจักรยานพระที่นั่งนำด้วยพระองค์เองและในขบวน A นี้จะประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีทุกกระทรวงเลยนะคะที่จะ ตามเสด็จอยู่ในขบวน A ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการเหล่าทัพก็จะอยู่ในขบวนนี้ทั้งสิ้นนะคะ พลเอกสมหมายเกาตีระผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะคะพล เรือเอกณอารีนิตผู้บัญชาการทหารเรือพลเอกปรีชาจันทร์โอชาปลัดกระทรวงกลาโหม นายวีระตั้งสุวรรณประธานศาลฎีกาศาสตราจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรีพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรองนายกรัฐมนตรี ผู้บัญชาการเหล่าทัพนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารเรือที่กล่าวไปพลเรือเอกณอารีนิตแล้วก็ยังมีพลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศนะคะก็ร่วมขบวนนี้ด้วยพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกนะคะและยังประกอบไปด้วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีทุกกระทรวงอยู่ใน ขบวนนี้นะคะแล้วก็ท่านปลัดกระทรวงอีกหลายกระทรวงด้วยกันทั้งกระทรวงพลังงานกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมปลัดกรุงเทพมหานครเป็นต้นค่ะก็เป็นผู้ที่ได้ตามเสด็จในขบวน A ค่ะ